เอ๊ะทำไรลูก หนูยกคอได้แล้ว เห็นไหม อืม
อืมทีนี้มันปล่อยแล้วเมื่อกี้มันเอาแขนแขนซ้ายศอกค้ำไว้ไง
อืม อืม
ค้ำไว้แน่นเลย
อืม ไม่ลูก ว้า เนี่ยเอาแขนไปข้างหลังอีกแล้วลูก หืม มองอะไร
อืม
โอ้ย
อืม อืม
ไหน หนูจะดูหนังสือเหรอคะ หืม เอ๊ะ ธิชา ธิชา มันไม่สนใจ
สนใจหนังสือ
หนูจะเอาหนังสือแล้วลูก มองใหญ่เลยอุ้ยมองใหญ่เลยเอ้า
พยายามพยายามเอา
เอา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 หมุนเอาหมุนหนังสือ อ่ะดูดิ เขี่ยเห็นไหมเขี่ยเข้าหาตัว มันมองตัวหนังสือโอ้โหน้ำลายเต็มเลย
เชื้อไม่ทิ้งแถว อ่ะเชื้อไม่ทิ้งแถว
อืมเคร่งเครียด
โอ้โหเปียกหมดเลยลูก อ่ะเปียกหมดเลย อืม มือเดียวนะน่ะ
อีกมือหนึ่งกดไว้ก่อน
อืม ยายให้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 ปล่อยสิ
<laughs> เสียการทรงตัว
ยายให้ยายให้
มอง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  อ่ะเขี่ยลูก มอง หนูทำหน้าทำตา เนี่ย เนี่ยเอาละค่อยๆ
มือนู้นไม่เอามาช่วย
น้ำลายกำลังจะหยด มอง <laughs> ยกคอได้แล้ว โอ้ยยกสูงด้วยคราวนี้ อ่ะเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
น้ำลาย
หนูเหนื่อยแล้ว
น้ำลายยอดติ่งเลย
<laughs> ธิชา
เขี่ยเขาหาตัวอ๋อ อืม อ่า ก็พักก่อนสิ